สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันในเกม LinePlay กันแล้วนะคะ ก็มาตามสัญญาจากคลิปที่แล้วเนาะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่น story ให้ดูกันจะมาสุ่ม story นะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะรู้จัก story กันแล้วก็คือมันเป็นเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็ให้เรากดเลือก ตัวเลือกแต่ละอันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกัน แต่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ โอเค เราจะไปเล่น story ของ Gacha VIP ของเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไง จะได้สินค้า เอ้ย จะได้ของ Secret ไหม ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ story เนาะ เราก็กดเลือก story แล้วก็เลือก อันที่เราต้องการ แต่ว่าเราต้องการของ VIP เพราะว่าเรามีเข็มกลัดอยู่จากการสุ่มกาชา ซึ่งบัตรก็ได้ฟรีนะ นี่เราต้องการสิ ไอเทม Secret เราจะไปสุ่มกันเลย ครั้งที่แล้วสุ่มคือไม่ได้นะคะ ครั้งนี้ก็จะมาสุ่มใหม่เนาะ เราจะกด skip ไปเลย เราจะเลือกอะไรดี สีน้ำเงินดีกว่า เพราะครั้งที่แล้วกดสีแดงเราไม่ได้สินค้า เอ้ย เราไม่ได้ไอเทม Secret ทำไมชอบพูดสินค้า มันติดนะคะ เรียนเกี่ยวกับสินค้าไง เราจะเลือกอันนี้เนาะ ไอเทม จะได้อะไร โอเคค่ะทุกคน เรามีโอกาสแค่หนึ่งครั้งก็คือไม่ได้นะคะ สินค้า Secret เอ้ย ไอเทม Secret โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเรา ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะของ VIP ก็จะมีแค่แบบนิดเดียวเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นพวกของไอเทมที่มีใน Secret Story นะคะ ก็จะมีของ Secret ซึ่งเราไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่าเล่นอันก่อนอ่ะเคยได้อยู่รอบนึงนะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้เลย นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ลงมาข้างใต้คลิปได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตอบเนาะ อาจจะนานหน่อยนะคะ แต่ว่าจะไปตอบแน่นอนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย